สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอนพอๆกับช่องน้องแคทคือเก่าพี่น้อง
ข้างในได้เอาบ่ข้างในน่ะพวกผู้เฒ่า
เอาพี่ใหญ่ก็แพงจัง
เป็นยังไงเนาะ
อันนี้ซุ่มแม่ใหญ่เพิ่นกินข้าว กองบุญก็เอามาแล้วพี่น้อง
เนาะ เมื่อไหร่ เวลาเสิร์ฟหาเดี๋ยวเห็นมันด่วนได้กันพูด
ย่ายัง อาฮิปเราให้ตั้งในนี้ตัวนี้นะ
มันยังอันนะ โอ้ยเจ้าเจ้าเอาแล้ว เอา
คิดว่า เอาละผ่านนั่นก่อนแล้ว
งานงานยัง
งานดอกเขาเขาสาม
ไผมาขอคืนน่ะ
แปลง
เอากะเอ้าแกดอกม่วงก็บ่มเนาะ อ้าว
ง่วงมากก็เป็นดอกไม้มันบ่หล่นดอก
มามาขอเต้นคืนสุดหนึ่ง
สบายดีมาเด้อกินข้าวเด้อ
อันรถเรามาเมื่อกี้นี่นะเอ้ย
น้ามาขอเต้นขึ้นสุดหนึ่ง
กินข้าวเด้อพี่น้อง
บ้านเอาไปใส่
ไปงานดอง ย่าน้องมินนี่ก็มาพี่น้อง
สบายดีพี่น้องกินข้าวมา ข้าวลูกหลาน
ลาบปลาลาบปลาแม่น้ำคลอง
จับปลาสิบแซ่
ให้เขาขึ้นล้างนั่นเอาไว้ล้างนี่ ติดต่อกันไปเลย หัวม่วงเนาะเป็นยังดอกมันทันหล่นหรอก
กลางอยู่ใส่ห่มมะม่วงเลยก็ได้ เอากระหามของเฮาไปต่อ
เอามาเอาแล้ว
แมลงแมลง
อยู่ครัวเอามาบ่ได้ดอกมันแดด
มันดำไปแล้ว
ในห้องเฮา
เออ
อืมห้องน้ำมันดำไปแล้วบัดนี้กินมันห้องมันดำเลยดิ
ยัง
มันพอดีเออมันออก
ดอกมะม่วงเจ้าหน้ามันดำนะปะ
อืมคนจะมา
กินข้าวสามัคคีพี่น้องเอ้ยลาบปลาแม่น้ำโขง
เต็มเต็มเต็ม ข่าวดังเลย
เอื้อยอันนั้นเอื้อยบ้านนาหัวค่ำนะ เอื้อยต้อย
ที่แรกมันนอน
มันเป็นอะไร
ไปสู่ไว้อากาศยังไง
มันคุยกับเขาฮักก็เออมันคุยกับเขาฮัก
มีอยู่บนโต๊ะ
โป๊ะโป๊ะไปที่มันนอนเฮามันแมลงนี่
ฮะ
ป้า ป้าที่ไหนเนาะที่นอนเฮามาแรงป้าอ้วนหรือป้าจ่อย
เอ้า เบิดสอง
สอง
ท้องคืนได้
เออก็มันมีก็มันอื่นแล้ว
ท้องคืน
ป้าอ้วนหรือป้าจ่อยแล้ว
เอ้าแม่อ้าวมันมาบอกเลข
สิบสอง
ตบมือเปียโลดพี่น้องแม่น้องเทน
บ่บ่เขาจะยุด
ออกเรื่องเล่า
เอาเลขเวียด
มาแล่นนะ
เด็กหลังออกแต่คืนนี่แหละเนาะ
แล้วเมื่อคืน
เออมัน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 เนาะ
พอพรบอกเลขบ่พี่น้อง
บ่ได้ไปบ่เอ้ยนอน ยังอยู่ในห้าบ่ได้ไปบ่
เออจะกินน้ำส้มบ่
ยังบอกใกล้ๆที่หนึ่ง
มันยินให้กินเหรอ
ยายมันยังนั่งกินนี่มีน้ำส้มมากินมาจ้า เออ
เคยป้อนข่าวบ่ เออโอ้ย เคยป้อนข่าวอยากมากิน
มันตามหัวเอ้ย
ไม่ยังเงินให้กิน
ว่าก็หาหาซองเนี่ย บ่ต้องมาเอามาดอกดำเขายาแล้ว
โอ้ มาดำ
แม่บอกดาวกินตำแล้วมันหยาละ
แซ่บบ่เคยละ
ไปดี
บอกเอาตำกุ้งมา
พอน้องมอสก็มามื้อนี้ เฮ้ยตัวคือบ่ไปนั่งเฮียงพ่อตัวผู้เฮ้ย
มันจะอิ่มเลยบ่
เสื้อดำตำกุ้งบอกว่าตำกุ้ง
อืมอยากได้ตำบักหุ่งไปเอามาให้ในดำตำบักหุ่งนะ ไปไว้ บักหุ่งเบิดเอา
น้ำนานาเห็นบ่ล่ะ
ในต้นมันมีอยู่
ตกให้อะไรไปตำต้นมันก็ตกกูเลยโอ้ยมันหล่นแล้ว
นี่นี่ตะพิวเว้ย
สามอัน สามสองจานเลย
สองจานแล้ว
ตำบักหุ่งนะ
ขายดีกว่าหมู่
มันมันแซ่บสงสัย มอดเขาเจ้ากินอยู่เหลือจานเดียวเขาเจ้ากินก็เลยบ่เอาออกมา
อ้าวไปตอนกินไปด้วย
ทำนี่ก็ได้แล้ว
มื้ออื่นยังกินใหม่เฮ้ยตำบักหุ่งนะมอด โอเค
ต้องสั่งนะหมอแต่แต่เราหู ตามให้ทุกมื้อครับจ้างมากิน
กินมื้อนี้เวลานี้
ได้นี่บ่
เวลานี่ก็ยอมเลยตัวรถแล่นตามต้นหูมันหล่นตู้ได้มันหล่น
อ้าว ลม
จานแรกคือแซ่บ
กินแล้วเพราะว่า มันแล่นน้ำลังจอกนะ
มอนเอานี่
น่ามาว่าแล้ว
ต้องมา
อ๋อมันเบิดคุณแล้วตัวน่ะ
เอาออกอ่ะเอาออกเอาออกอ่ะ
มันเบิดคุณเอาออกแล้ว
มันเบิดคุณแหละ ตำหุ่งนะ มันเหลือแต่จานเนาะ เฮ้ยโตคือบ่ห้องหาเอื้อยว่ากินข้าวตอนเที่ยงนี่ ฮะ บ่หมด
เช้าเออบ่
มื้อเช้านี้เอิ้นเอื้อยกินข้าวกินข้าวมันสิเบิดมันสิเบิด บัดตอนเที่ยงบัดบ่เอิ้นเอื้อย
มันกินแล้ว
เดี๋ยวจัดก่อน
เอื้อยกินแล้วกินอยู่อันครัวหลังบ้าน
มอดเอาตัวทำใหญ่เลยหาย
หายยัง
มายัด
ตัวนี้เรื่องนี่ขอหายแต่ตัวนี้ทำไง
แอบอยู่ดี
ที่แรกน้ำบดเก่าพี่น้อง แห่งน้ำแห่งดีพี่น้อง
อาหารแซ่บ
ลาบปลาแม่น้ำของ ลาบปลาเพียลาบปลาอันนั้นมันก็แซ่บเลย
โลละร้อยเก้าเก้า
ของอาหารที่กินเมื่อ
เข้ม เข้มอันยับไปไหน เออ
คือของปลาเนาะ
เดี๋ยวของปลาก็คือแซลมอนเนาะ แซลมอน
แซลมอนบ่
แซ่บบ่มอด
ทูน่าทูน่าที่ของ
สบายดีพี่น้อง
พ่อใหญ่พามพี่น้องพาลุงน้องโตนงานมื้อนี้
หาเกิบอยู่
โอ้
โอ้
ยังหมด
ละวันนะ
ฮะ
แล้ว
เห็นอะไรอยู่
นี่แหละ
สีหยังเกิบนะเดี๋ยวนี้
สีลำงามๆโลน
แสดงว่าตัวเองถือมาแต่ว่าลงทางออก
เออ
แสดงว่าเขาถือของเราไปเราหล่อฮะจักสิแม่นจักหอบแล้วเรา
เข้าทาง
เล่าแหละถึงท่านนี่นะ
โอ้ตะไคร้ถือมาเลยนะ
เออตะไคร่ถือมา
ตะไคร้เนี่ย
ไม่เห็นแล้วนะตะไคร่ถือมาพ่อใหญ่พามว่ะโตนงานกับโตนงานแต่พ่อพามกับพ่อใหญ่อันกับตะไคร่ คนอื่นก็บ่ได้โตน
อย่าเขา
อย่าเขาอีก
เอาเร็ว
อ้าว
ตะไคร้ขาดมือคอยขาดสาม
ฮะ
เขาขาดสองมือคอยขาดสามมือ เขาที่ไหนเลยเนี่ยเอาแล้วไปฟันเลย
เอ้า <laughs> ยังอยากเป็นผู้ปั้นอยู่เจ้าขาดลายมือเจ้ายังอยากเป็นคนปั้นเงินอยู่บ่
ผมปั้นเห็นได้ทำที่ได้ทำกัน
<laughs> ขาด เอ้าของเจ้าหักขาดงานเฮ้ย
ขาดงานเขาคนปั้น
ขาดชามมือกับขาดไปพันหา
รูปแล้วเนาะพ่อใหญ่พาม
บ่ได้เขาปั้นแล้วแต่ไม่สิขาด
<laughs> เอ้ยพ่อใหญ่พามน่ะขาดงานสามมื้อเพิ่นสิเป็นคนแบ่งเงินพี่น้อง เราก็เออเราก็ไล่ขาปั้นเราแล้วเหรอเนาะ
โอ้ยยาสูบแล้วใครไปซื้อยานะ
สูบยายังบาน
ปลาโต
บุย สบายดีปะลุง เร็วเร็ว ขี่รถนะโง่ให้มันเป็นแน่ ใครละบ่ข่อยบ่ซนเจ้า ปาดเฮ้ยไอหิบไปเฮ้ยจะเบิ่งผู้เฒ่าเจ้าโจกออกมาผู้มีแต่ใบเขียวๆ <laughs> พี่น้องมีแต่ใบเขียวๆ อืมอันน่ะน่ะมีแต่ใบคุ้ย
โอ้เอาควายไปขายขนาด
เปิดขายเลย
อีสบายดีปะลุงนะไหม
แล้วชื่อแล้ว อย่าเลยโอ้
สบายดีปะลุง
ลืมจะแหลมชื่อบักพืชบักไผ่เองบักไผ่กันเลย
ปักไผ่ก็ซื้อเอง
ใช้ช่องเลยได้เดี๋ยวนี้
ปะโต
ต้องมาโตเนี่ย
บอกเขาว่าบอกเขาว่าปะโต
ตัวสีเขียว
ตัวได้แซ่บลุง จานแรกแซ่บบ่ห่วยคนเฮาก็ตำไปตำแปนก็หลายไปหลายไปได้
ฝีมือแบบผ่านเลยว่ะ
อัน
ไทยน้อยๆหน่อย
เยี่ยมตามกัน
ฮะ
โอ้หวานนี่นะ
แม่นบ่
อาบน้ำดอกม่วง
อันนั้นแม่แม่น้องเอิญมันตำมัน บ่กินหวานลุง
แม่เป็นรสที่จัดเนาะ
อืม นางบ่กินหวาน ลาแล้วพี่น้องคลิปหน้าพอกันใหม่ อยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคนสบายดี